มาออกแล้ว ขนาดนี้เจอซี่เป็นตัวนำ คู่สิงห์วินัย ทวิพรเป็นตัวที่สาม ลูกแม่เทพที่สี่ แบล็กเลดี้ที่ห้า ต่อไปเป็นปฏิบัติการ กุหลาบเพชร วันสดใส และงามละวี ที่โค้งไปสามสิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม เจอซี่เฮลที่สี่ งามละวีที่ห้า ต่อไปเป็นทวิพร กุลาเพชร วันสดใสและกีวี ที่โค้งไปสิบออกทางตรง สิงห์วินัยยังคงเป็นตัวนำอยู่ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม ขณะนี้สิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง งามละเวที่สาม มาออกแล้ว ขนาดนี้เจอซี เป็นตัวนำ คู่สิงห์วินัย ทวิพรเป็นตัวที่สาม ลูกแม่เทพที่สี่ แบล็กเลดี้ที่ห้า ต่อไปเป็นปฏิบัติการ กุหลาบเพชร วันสดใส และงามละวี ที่โค้งไปสามสิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม เจอซี่ฮิลที่สี่ งามละวีที่ห้า ต่อไปเป็นทวิพร กุลาเพชร วันสดใสและกีวี ที่โค้งไปสิบออกทางตรง สิงห์วินัยยังคงเป็นตัวนำอยู่ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม ขณะนี้สิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง งามละเวที่สาม มาออกแล้ว ขนาดนี้เจอซี เป็นตัวนำ คู่สิงห์วินัย ทวิพรเป็นตัวที่สาม ลูกแม่เทพที่สี่ แบล็กเลดี้ที่ห้า ต่อไปเป็นปฏิบัติการ กุหลาบเพชร วันสดใส และงามละวี ที่โค้งไปสามสิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม เจอซี่ฮิลที่สี่ งามละวีที่ห้า ต่อไปเป็นทวิพร กุลาเพชร วันสดใสและกีวี ที่โค้งไปสิบออกทางตรง สิงห์วินัยยังคงเป็นตัวนำอยู่ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม ขณะนี้สิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง งามละเวที่สาม ตรง วินัยพงศ์พัฒนาอยู่ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง ปฏิบัติการที่สาม ขณะนี้สิงห์วินัยเป็นตัวนำ ลูกแม่ทิพย์เป็นตัวที่สอง การลงเรือที่สาม